ไม่เป็นไรมาดูข่าววันนี้ก็ได้ผมอะ ไปเจอมาในหน้าฟีดเมื่อตอนกลางวันแต่ว่าหน้าฟีดอะพอลา refresh ไปแล้วรอบนึงอะไอฟีดอันนั้นมันก็จะหายเหมือนกันผมก็เลยไม่รู้ อันนี้ก็เลยลองเข้ามาดูในเว็บไซต์นะครับ oshinoko ไงใช่ไหมตอนจบ เขาบอกว่าแฟนๆไม่พอใจผู้แต่ง oshinoko เขียนตอนท้ายได้น่าผิดหวัง นะครับ คำเตือนบทความนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของตอนท้ายของเรื่อง oshinoko แม้ว่ามังงะของ oshinoko เกิดใหม่เป็นลูกโอชิจะยังไม่อวสานดีแต่ว่าทิศทางของเรื่องดูเหมือนกับว่าจะไม่เป็นไปที่ปลื้มใจนัก ในหมู่ของแฟนๆที่เสียไปแล้วจนได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของตัวอาจารย์ผู้เขียนเองบนโลกออนไลน์ในญี่ปุ่นไปโดยปริยายอย่าว่าแต่โลกออนไลน์ญี่ปุ่นเลยโลกออนไลน์ประเทศไทยผมก็เห็นอยู่นะ แม่งคือแบบว่า ถึงขั้นเผาหนังสือกันเลยทีเดียว หนักหน่วงรุนแรงมากโชคดีที่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ชอบอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย <laughs> อันนี้คือผมสารภาพตามตรงนะผมไม่ได้เหยียดหยามด้วยเอาจริงๆแต่ว่าด้วยพื้นเพอยู่แล้วอ่ะผมไม่ชอบตอนแรกของ oshinoko น่าเบื่อมากนะครับ เล่าเรื่องราวออกมาแบบเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วแบบไอดอลโดน แฟนคลับเหมือนกับแบบหนีไปมีลูกแล้วก็สุดท้ายแล้วก็โดนแฟนคลับมาแทงตายห่าไปซะอะไรเงี้ย เราเห็นเราก็มันก็เป็นพล็อตที่แบบมันก็ปกติแบบว่ากูเห็นตั้งแต่ละครไทยยุคปีไหนตอนกูเด็กๆอ่ะ <laughs> กูเห็นพล็อตเนี้ย <laughs> แต่แม่งแบบว่า ไม่รู้แม่งไฮอะไรกันไม่รู้ช่วงนั้น นะครับแต่ว่าไอ้ช่วงแบบว่าหลังจากตอนที่1ไปก็สนุกอยู่เป็นแนวแบบ love com สบายๆชิวๆอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะนะก็ สนุกดีแต่ว่าผมก็ไม่ได้ดูต่ออะไรขนาดนั้น นะครับแล้วยิ่งรู้ด้วยว่าตอนจบเป็นอย่างนี้นี่ก็ตามสภาพแหละนะ บางคนแม้ว่าจะไม่รู้เรื่องราวอะไรก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอรู้เกี่ยวกับ oshinoko ก็สรุปง่ายๆเลยว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอาจารย์เป็นอัจฉริยะในเรื่องของแนว love comedy แต่ถ้าหากว่าเขียนเรื่องแนวซีเรียสเมื่อไหร่ก็จะดูเหมือนกับว่าจะน่าผิดหวังแทนขณะเดียวกันแล้วแฟนคลับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเสียเงินกับเรื่องนี้ไปมากแต่ว่าตอนจบกลับแย่แล้วก็น่าผิดหวังเหลือเกินแล้วก็ตั้งคำถามว่าตอนจบที่ไม่มีใครชนะแบบนี้ใครกันที่ได้ผลประโยชน์ การที่จะให้ตัวเอกของเรื่องอย่างอาควาที่เป็นห่วงเป็นใยน้องสาวตายแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือทั้งที่ครั้งหนึ่งแล้วก็เคยเป็นหมอแต่กลับเลือกที่จะสละชีพ ว่ะ ผมชอบความคิดเห็นนี้นะที่เขาบอกว่า คืออาควาพื้นเพเดิมอะครับชาติที่แล้วเป็นหมอด้วยน่าจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของชีวิตมากที่สุดเนาะมันเหมือนกับพอเรามาทำอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นไปซะว่า คือ <laughs> ช่วงชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยเยียวยาหัวใจไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ นะ มันเหมือนแบบทำให้ character ของตัวละครหรือว่าพื้นเพของตัวละครแม่งดูบิดออกไปอ่ะมันดูไม่ใช่ตัวละครตัวเนี้ยกับการคิดวิเคราะห์ของการกระทำมาใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราพอจะรู้อะตอนจบอะอาควานะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ น่าจะมีวุฒิภาวะมากเพียงพอจริงๆเป็นหมอควรจะมีหลักการมากกว่ารูบี้ด้วยซ้ำไป กลายไปซะว่า อีอาควาอยากแก้แค้นซะเองกูแบบ <laughs> คือถ้าหากว่ารูบี้อยากจะแก้แค้นอ่ะอันนี้ผมเข้าใจเลยนะผมเข้าใจเลยเพราะว่ารูบี้ชาติก่อนก็เป็นแค่เด็กแล้วก็แบบไม่ได้มีแบบจิตวิเคราะห์อะไรมากเพียงพอแต่แม่งกลายไปซะว่าเอ้าอีตาผู้ใหญ่ใช้ชีวิตมาตั้งเยอะอย่างอาควาชาติที่แล้วกลายไปซะว่าแม่งทำตัวอย่างนี้ซะแทน character มันสลับกันหรือเปล่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ใช่ไหม เขาบอกว่านักเขียนคนนี้เป็นนักเขียนที่แย่มากบางคนบอกว่ารสนิยมของตนเองไม่ตรงกันกับรสนิยมของอาจารย์ผู้เขียนแล้วก็บ่งบอกได้เลยว่าคราวหน้าอย่าเขียนเรื่องแนวๆลึกลับยาวๆอีกเลยขณะเดียวกันก็มีบางคนที่รู้สึกขุ่นเคืองไม่รู้เลยว่าอาจารย์ที่แบบว่า เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เอาไว้แล้วว่าเรื่องนี้จะมีตอนจบอย่างไรแสดงว่าแผนการนี่ก็มีการวางเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วที่มันเป็นเช่นนี้ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ คือนักเขียนกับนักวาดเนี่ยเป็นคนละคนครับสำหรับโอชิโนโกะนะครับ นักวาดของโอชิโนโกะเนี่ยผมจำได้ว่าเขาเคยวาดเรื่องเก่าของเขาอยู่อ่ะเป็นแนวแบบปวดตับที่มันจะมี เป็นพระเอกกับนางเอกอะครับที่พระเอกอะมันมีพี่สาวมั้งและมันก็หลงรักพี่สาวตัวเองแต่แม่ง มีความสัมพันธ์กับพี่สาวตัวเองไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ตัวนางเอกของเรื่องก็มีความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าไอตัวแบบ พี่สาวของตัวละครพระเอกกับตัว คนสำคัญแล้วกันเนาะของตัวนางเอกอะแม่งไป คบรักกันอะไรประมาณเนี้ยไอสองพระเอกกับนางเอกมันก็เลยมารักกัน แต่ว่าอีนางพี่สาวของตัวละครพระเอกมันก็ดันสัมสอนอะไรสักอย่างนึงอะมันปวดตับอะไรไปเรื่อยเปื่อยดูไปแล้วก็เฮ้อ แต่เข้าใจไงคือ ถ้าหากว่าเราจะมีความคิดว่าเอ้าเขาควรที่จะต้องคิดวิเคราะห์อะไรกันมาแล้วเหรอจริงๆผมว่าทั้งนักวาดนักเขียนนะครับทั้งสองคนแม่งทั้งคู่เลยทั้งสองคนคือเขาเป็นคนประเภทที่แบบว่าตั้งใจที่จะหม่นมาตั้งแต่แรกแล้วอะเห็นอยู่อะ ตั้งแต่ผลงานเก่าๆเนาะ ก็มีความแบบหม่นๆแม่งไม่เตือนกันเลยก็แง่ละผลงานเก่าทั้งคู่เป็นอย่างนั้น <laughs> นะ ใช้ได้อยู่ ความคิดเห็นอื่นๆก็มีดังนี้ คนเขียนดันทุรังอยากที่จะเป็นไวรัลจะไม่มีชั้นเชิงในตอนจบเรื่องให้มันดีๆเอาซะเลยถ้าหากว่าทำตามเรื่องไอ้อะไรวะโยสุกะโนะโซระก็คงที่จะไม่โดนด่าแล้วตบหน้าศพ ฉากอะไรตลกดี เขียนให้มันจบจบเร็วๆเถอะโอ้โห เรียกได้เลยว่าถึงขั้นเหยียดหยามนะไอ้โยสุกะโนโซระนี่คือเรื่องอะไรวะ search แป๊บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่ครับผมขอเขียนอะไรได้ไหม เขาไม่อ่านเลยถ้าหากว่ากาถ้าชาโดถูกเปิดเผยจะมีตอน ต่อไหมครับพี่ ไม่แบนก็บุญหัวเลยครับ อย่าว่าแต่จะอ่านเลย เฮ้ย <coughs> แป๊บหนึ่งกูขอ search ก่อน ไอโยสุกะโนโซระนี่มัน เรื่องอะไรวะอ๋อ <laughs> กูก็ว่าอยู่แม่งเรื่องอะไร ตำนานรักหน้าประตู <laughs> กูเอ๊ะอะไรนะ โถ่เอ้ย กูก็นึกสงสัยอยู่เอ๊ะมันเรื่องอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวกูจะแบนคุณลาเทลซ้ำไปด้วยเนี่ยแม่ง เรียกได้เลยว่าสแปมข้อความอยู่นั่นแหละรำคาญจริงๆคนดูในช่องกูเป็นคนอย่างนี้เหรอวะกูขอคนดูในช่องที่แม่งแบบว่าเป็นคนปกติได้ไหมอ่ะเป็นแบบว่า เป็นคนน่ารักน่ารักอ่ะ ไม่แบบไม่สแปมไม่ทวง ไม่อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหมวะ ทำไม่ได้หรอกเนาะ คนเรามันก็แบบมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างช่องผมอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบจำพวกสแปมจำพวกแบบทวงจำพวกอะไรพวกเนี้ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่ปล่อย อย่างน้อยก็ยังมีคุณพงศกรแหละใช่ไหมเป็นคนดีสำหรับกูคนนึงอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย อ่ะ โอเค นะครับ คือก่อนหน้านี้ตัวของโอชิโนโกะเนี่ยเขาก็มีดราม่าเนาะที่มันเป็นดราม่าที่มีคนพูดถึงก็คือก็จะเป็นช่วงที่ลูบี้อ่ะมันเหมือนกับจะมีความแบบว่าซึมๆกับตัวของอาควาอยู่ใช่ไหมมันจะเหมือนกันกับไอ้เรื่องเมื่อกี้นี้ไอ้ตำนานรักหน้าประตูที่มันเป็นแบบพี่น้องมาซึมๆกันตอนนั้นก็มีคนแบบแห่กันจะเผาหนังสือนี่ใช่ไหมล่ะแต่พอเรามาตอนเนี้ย ผู้คนแม่งบอกว่าถ้ามึงจะจบอย่างนี้ มึงเอาเลยมึงจะจบแบบพี่น้องมึงก็เอาเลยเอาให้สุดไปเลยอย่างนั้นยังจะดีซะกว่ายังจะดีซะกว่ามาอย่างนี้อีกนี่เชื่อได้เลยว่าผู้คนจะมาอย่างนี้ครับแต่คุณรู้อะไรไหมถ้าเกิดว่า ตอนจบของมันมันไม่ใช่อย่างที่เป็นอย่างเงี้ย อาจารย์ตอนนี้อาจารย์คนเขียนเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ไงว่าแบบ ตอนนี้นี่แม่งกระแสดราม่าแม่งหนักหน่วงมากเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนตอนจบให้มันตอนจบมันดีไหม ถ้าตอนจบดีนี่ก็ อาจจะ พลิกกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถามว่ามันเขียนได้ดิเขียนได้ไหมดีกว่าเหอะเพราะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นคือเจอศพอควาแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นก็นะ เดี้ยงกันไปนะครับอีกหนึ่งเรื่องกันเลยทีเดียวนะตามมหาเวทผนึกมารไปเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นกระแสดราม่าไปอย่างว่าเลยครับนักเขียนใหม่ๆก็แบบ วิธีการเขียนจริงๆก็เรียกว่านักเขียนใหม่ๆไม่ได้หรอกคือ นักเขียนหลายๆคนนะครับเขาก็เขียน อะไรพวกนี้มากันหลายเรื่องไม่ได้มีผลงานแค่เรื่องเดียวอยู่แล้วมีผลงานหลายเรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเขียนที่ถ้าผมจำไม่ผิดคนที่เขาเขียนไอ้ คังงูยะไหมวะใช่ปะ โอชิโนโกะผมจำไม่ได้อ่ะ ผมจำได้ว่าโอชิโนโกะมันคนวาดเอ้ยคนเขียนนะครับคนที่เขาแต่งเรื่องอ่ะมันคือคนเดียวกันกับที่เขาแต่งคุณคังงูยะป่ะ ถ้าหากว่าใช่ก็โอเคนะ ก็โอเคแหละที่จะเขียนแนวนี้ไม่ดีอ่ะ นะครับ สู้ๆต่อไปแล้วกันสำหรับผมเองผมไม่ได้ชอบเรื่องนี้มาก ผมกลัวว่าจะมีบางคนที่แม่งเข้ามาดูแล้วคิดว่าผมเหยียดหยามเรื่องนี้เราไม่ได้เหยียดหยามคือเราพูดในมุมมองของคนปกติไงที่เราไม่ได้ตามเรื่องเนี้ย ผมดูอนิเมะซีซั่นแรกไม่จบด้วยซ้ำนะครับหนึ่งเลยคือไม่ได้ชอบเพลงประกอบไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบแบบว่าไอสิ่งที่คนเขาชอบกันน่ะในซีซั่นแรกอ่ะผมชอบแค่บท love com ในเรื่องผมชอบแค่ moment อควาแล้วก็ น้องหัวแดงอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นแบบเนื้อเรื่องโครงเรื่องอะไรมันก็ ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าติดตามขนาดนั้น ตั้งแต่แรกมันก็วนๆอะไรของมันไปอ่ะเพราะฉะนั้นก็ สู้ๆแล้วกันนะครับ เหมือนกับมหาเวทผนึกมารนะผมก็ไม่ได้ตามหรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตอนจบแม่งจบยังไงไม่รู้อะแต่ได้ข่าวว่าจบไม่ค่อยดีนี่คนเขาสาปส่งกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นเผาหนังสืออย่างนี้นะ อันนี้น่าจะประชดประชันครับ คนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย เอาจริงมันช่วยอะไรจริงๆใช่ไหมเผาหนังสือเนี่ยเผาทรัพย์สินที่เราอุตส่าห์ซื้อมา <laughs> ตังเราแท้ๆคืนได้ไหมขอคืนได้ไหม คืนก็ไม่ได้อีก แล้วไม่ช่วยอะไรนะก็คือซื้อไปแล้วก็คือซื้อไปแล้วอะ ใช่ไหม ที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะเผาเล่มนี้เพราะว่าเขาไม่คิดที่จะเผาโอชิโนโกะเล่มที่มีตัวละครที่ดีๆบนปกใช่ไหม อ๋อ หรืออีกในหนึ่งก็คือเขาไม่พอใจในการตัดสินใจของอาฟานั่นเอง จึงได้เลือกที่จะเผามังงะเล่มดังกล่าวเพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจต่อตัวละครนี้โดยเฉพาะ What the fuck ไม่พอใจต่อตัวละคร อ้าว <coughs> กูมึนเลยว่ะทำไมถึงไม่พอใจตัวละครวะทำไมไม่พอใจคนเขียนวะ